สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาต่อเรื่องวงจร Logic Gate นะคะ หลังจากเมื่อคราวก่อนนะคะ เราได้เรียนเรื่อง AND Gate นะคะ OR Gate NOT Gate ไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ NAND Gate NOR Gate Exclusive OR Gate แล้วก็ Exclusive NOR Gate ค่ะ เรามาดูกันที่ NAND Gate ก่อนนะคะ NAND Gate สัญลักษณ์ของมันนะคะ เขียนได้ดังนี้ และมีตัวดำเนินการนะคะ เพิ่มมาคือเป็นบาร์นั่นเองนะคะ จากนะคะตัวอย่างนะคะมันมีตัวแปรสองตัว เราจะได้ค่าความจริงทั้งหมดสี่ค่านะคะครูก็จะเทคนิคง่ายๆ ครูก็จะหาก่อนว่า and นะคะก็คือก่อนที่มันยังจะไม่แปรรูปเนี่ยมาเป็น NAND เนี่ยมันมีคำตอบ output เป็นอย่างไร มันได้หนึ่งถูกไหมคะ ที่เหลือจะเป็นศูนย์เสมอ แต่เมื่อมันเป็น NAND gate ปุ๊บ output มันจะออกมาเป็นศูนย์เสมอเลยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นหนึ่งนะนิยามของมันง่ายๆ output จะเป็นศูนย์เมื่อ input ทั้งคู่เป็นหนึ่งเสมอนะคะ อันนี้ก็ NAND gate NOR gate นะคะสัญลักษณ์ของมันก็คือ OR gate นั่นเอง เอา not มาเติมนะคะ ตัวดำเนินการก็เช่นกันบวกนะคะ แล้วก็มีบาร์ด้านบนนะคะ เราก็จะมาหาก่อนว่าบวกแรกเลยก่อนที่ยังมีบาร์ก่อนที่จะไม่มีบาร์เนี่ยมันได้อะไร มันได้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์นะคะ บวกศูนย์ได้ศูนย์ที่เหลือเป็นหนึ่งทั้งหมด แต่เมื่อเราเติมบาร์ด้านบน มันก็จะกลายเป็นผลตรงกันข้ามทันที จากศูนย์ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นหนึ่ง จากหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย นิยามของมันจำง่ายๆ output จะออกมาเป็นศูนย์เมื่อ input เป็นอะไรคะ เป็นผลลัพธ์ที่ต่างกันที่ไม่ใช่ศูนย์กับศูนย์นั่นเองนะคะ Exclusive OR Gate ค่ะ Exclusive OR Gate ก็ง่ายเลยนะคะ เป็นเกตพิเศษที่เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปบวกนะคะ แล้วก็มีวงกลมล้อมด้านนอกนะคะ ผลของมันก็คือว่าตัวไหนที่ต่างกันจะได้หนึ่ง ตัวไหนที่เหมือนกันจะได้ศูนย์ ของมันเนี่ยครูก็จะจำง่ายๆเลยว่า output จะออกมาเป็นหนึ่งเมื่อ input มี logic ที่ต่างกัน หรือจำสลับกันก็ได้ ถ้าเรียนบอกว่าเจอ Exclusive OR Gate เลยก็จะได้ว่าถ้าตัวไหนที่มันเหมือนกันน่ะ เราก็จะได้ศูนย์เสมอ ต่างกันเป็นหนึ่งนักเรียนก็สามารถจำอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเกตพิเศษคือ Exclusive OR Gate และเกตสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ Exclusive NOR Gate นะคะ Exclusive NOR Gate นะคะ เราก็จะเติม not ไปข้างหน้าก็คือเป็นสัญลักษณ์อะไรคะ รูปวงกลมด้านหน้า แล้วก็มีบาร์อีกเช่นกันนะคะ เราก็สามารถเขียนค่าตารางได้ดังนี้นะคะ จากปกติที่เราอะไรคะ ผลลัพธ์ที่มันเห็นไหม อันนี้ครูก็จะเป็นตัวจำที่สองนะคะ คือเราจำเป็นตัวที่เหมือนกัน จากตอนแรกมันได้อะไรคะ ได้เป็นศูนย์นะคะ ต่างกันได้หนึ่ง พอออกเป็น Exclusive NOR gate ก็คือเหมือนกันเป็นหนึ่งต่างกันเป็นศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น logic ที่จำได้ง่ายเช่นกัน จำนิยามง่ายๆว่าถ้าเป็น Exclusive NOR gate output ออกมาเป็นหนึ่งเมื่ออะไรคะ input มี logic ที่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบหลักสูตรของ Logic Gate แล้วนะคะ อย่างไรนะคะก็ฝากนักศึกษานะคะ สามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ็ม เอส รีวิว ลอจิก ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ